นี่ครับ ทุเรียนเสริมรากครับ นี่ เสริมสามราก ตอนนี้ก็ครบ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ติดแผลติดดีแล้ว เฮาก็มาเอาเทปพันออกครับ นี่ก็เฮ็ดเบาๆ เด้อครับ ค่อยๆ หมุนออกนะครับ เพราะว่าต้นผ้ามันเริ่มรัดแล้วครับ นี่ แผลติดดีแล้วนะครับ นี่รากที่หนึ่ง นี่รากที่สองนะครับ นี่เห็นปะ อู้ เดี๋ยวนะครับ นี่ รวมแล้วทั้งหมดสามรากครับ นี่ สิพามาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ สามราก ต้นนี้เฮาเอาชำไว้นี่ เฮาเปลี่ยนจากถุงเมื่อกี้ครับ แล้วก็มาใส่ตะกร้าเบอร์ 6 นะครับ คอยขยับตะกร้าขึ้นไปเรื่อยๆ แผลก็ติดดีแล้วนะครับ ตอนนี้เฮาขยับตะกร้านะครับ ขยับตะกร้ามาเป็นไซส์นี้นะครับ แล้วก็แผลก็ทั้งสามรากก็ติดดีนะครับ นี่ครับ เอามาชำไว้ในตะกร้าแบบนี้นะครับ นี่ต้นที่สาม โอ้ ต้นนี้ นี่ครับ มันติดดีจนฮาก จนมันงอกเลยครับ นี่นะครับ สามราก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นที่เฮาปลูก นี่ ต้นนี้ก็สิเอาไปปลูกหลังบ้านนะครับ ส่วนต้นที่เฮาปลูกนะครับ นี่คือต้นที่เฮาปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ จะพาไปเบิ่งราก นี่ครับ รากสามรากนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ นี่ขนาดรากนี่ยังเกิดแล้วครับ เกิดยอดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพิ่งปลูกได้ 1 อาทิตย์ครับ นี่ เฮาก็ปลูกแบบยกโคกนะครับ นี่ เฮาก็เห็นบ่ครับ ตุ้มก็เอาไว้คือเก่า แล้วก็เอาปกซื่อๆ ดินขอบๆ ก็บ่ได้เอาคลุมเบ้าเดิมนะครับ ก็ลดเหลือสักประมาณ 3-4 เซนครับ เห็นบ่ครับ เฮาก็เอาใบไม้ปิดเอา นี่ ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับ บ่เฉานะครับ ยอดก็คิดว่าน่าจะใกล้ออกครับ นี่ยอดข้างบนก็ถือว่าโอเคนะครับ สดชื่นดีนะครับ ลำต้นก็พอใช้ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ ทุเรียนในบ้าน โอเคครับ สวัสดีครับ